ลูกศิษย์ผมถามว่ากินไข่ไก่ดีเพื่อสุขภาพหรือเปล่า เราต้องประเมิน หลายๆปัจจัยนะครับ 1. เรื่องไขมัน ไข่ไก่ก็มีไขมันสูง กินไขมันมันดีเพื่อสุขภาพหรือเปล่า มันไม่ดีแน่นอนอยู่แล้ว ไขมันจะสะสมที่กล้ามเนื้อหรือแย่กว่านั้นอีกมันจะสะสมที่อวัยวะภายในนะครับ เรื่องคอเลสเตอรอล เรากินคอเลสเตอรอลสูงดีหรือเปล่า ใครๆก็รู้มันไม่เหมาะสมกับร่างกายมนุษย์เรา คอเลสเตอรอลจะสะสมในเส้นเลือด เมื่อเส้นเลือดของเราสะอาดมันจะ ว่างแบบนี้ แต่ถ้าเรากินไข่ไก่หรือไข่เป็ดตลอดชีวิตมันจะสะสมพลากจะให้เลือดวิ่งยาก เพราะฉะนั้นเราจะมีความดันสูงขึ้น อันนี้จะทำร้ายสุขภาพของเรา มันจะทำร้ายหัวใจของเรา อีกหนึ่งประเด็นคือไข่ไก่มันมีกากใยหรือเปล่า ไม่มีเลย เพราะฉะนั้น มันจะย่อยยากกว่า การขับถ่ายจะยากกว่า มันจะอยู่ในลำไส้นานเกินไป จนถึงเป็นเน่า เพราะว่าย่อยยากนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องโปรตีนด้วย คนส่วนใหญ่จะ บอกว่า ไข่ไก่มีโปรตีนสูงเป็นเรื่องดี หรือเปล่า อยากประเมินว่าโปรตีนแบบนั้นเหมาะสมกับใคร เหมาะสมกับคุณ หรือ เหมาะสมกับลูกไก่ ที่กำลังเติบโตในไข่ เป็นโปรตีนเป็นไขมันเหมาะสมกับลูกไก่ ไม่เหมาะสมกับมนุษย์ โปรตีนแบบนั้นมันเป็นลิร้อน ย่อยยาก มันจะทำร้ายสุขภาพของมนุษย์ ไข่ไก่ ไม่ใช่เป็นอาหารของเรา แต่คุณชอบใช่ไหม รู้คุยกับเป็นร้อยร้อยคนทุกคนบอกว่าชอบชอบชอบ แต่อาจารย์ไม่ได้ถามว่า คุณชอบกินไก่หรือชอบกินไข่ไก่ หรือเปล่าไม่ได้ถาม เราถามว่ามันดีเพื่อสุขภาพหรือเปล่า อีกหนึ่งประเด็นเรื่องจริยธรรม ชีวิตไก่ตัวเมียจะเป็นยังไง สบายไหม หรือทรมาน อยู่ในกรงและขณะนี้เป็นสิบสิบตัว ไม่มีที่พอที่จะเดิน ไม่ได้อยู่กับธรรมชาติ วิ่งไม่ได้ แค่วางไข่ทุกวันทุกวันทุกวัน ถ้าเป็นผู้หญิงนึกภาพออกไหม วางไข่แค่เดือนละครั้งก็เหนื่อยแล้ว แต่ไก่ตัวเมียต้องวางไข่เกือบทุกวัน เป็นไปได้ยังไง เราต้องฉีดฮอร์โมนให้ไก่ตัวเมีย วางไข่ทุกวันทุกวันทุกวัน ทรมานมาก ยิ่งเครียด เขาจะติดเชื้อง่ายเพราะว่าไม่มีที่ว่าง สกปรก หลายหลายตัวในกรงเหมือนกัน เหมือนกับอยู่ในคุก ความเครียดแบบนั้นมันจะสะสมในกล้ามเนื้อของกาย หรือในไข่ไก่ เมื่อเรากิน เรากำลังกินอะไรจริงๆ เรากำลังกินความเครียดของกาย ความซึมเศร้าของกาย ฮอร์โมนที่บังคับให้ไก่ตัวเมียวางไข่ทุกวัน ยาหลายๆประเภทที่จะบังคับให้ไก่วางไข่เยอะ แล้วไก่เครียดขนาดนี้ติดเชื้อง่าย ต้องกินยามากกว่าที่จะคุมการอักเสบ สรุปแล้วมันดีหรือเปล่า กินไข่ไก่ดีหรือเปล่า ถ้ายังกำคิดว่า ฉันชอบ ผมชอบ หนูชอบ ชอบเหรอ ชอบรสชาติ ถ้าคุณเองพร้อมที่จะรู้ความจริง ขอเชิญดูกระจก คุยกับตัวเองนะ ดูในกระจก และบอกตัวเองว่า ฉันชอบกินไข่ไก่ แม้ว่าไก่ทรมานมาก แม้ว่ากินอาหารแบบนั้นทำร้ายสุขภาพของเรา แม้ว่าฉันสนับสนุนการทำร้ายสัตว์ ยังชอบ พูดแบบนั้นจากใจกับตัวเองได้หรือเปล่าครับ ขอเชิญพิจารณานะครับ